เดี๋ยวจะเราจะไปดูเครื่อง อิเซกิ สามสิบสอง แรงปั๊ม สามนิ้ว คูณสาม ขยาย สี่ออกสี่นะครับ ส่งขึ้นเนิน เดี๋ยวจะไปดู ตามมานะครับ ลองขึ้นรถก่อน ว่าจะส่งไปถึงหรือเปล่านะครับ ห่างประมาณ หกร้อย เจ็ดร้อย เมตรนะครับ เฮดก็น่าจะ สิบห้า เมตร ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูนะครับ ขับรถไปก่อน อันนั้นไม่ได้เร่งเท่าไหร่ทีนะครับ เครื่อง เริ่มขึ้น มัน มันจะค่อยๆลาดขึ้นนะครับ ใกล้ถึงแปลงแล้ว แปลงลำไยนะฮะ ก็โออยู่นะครับ นี่ ลองเปิดแค่ ล็อก ล็อกเดียวหรือเปล่า เออ ยังไม่ได้เปิดดีนะฮะ อืม วาล์วตรงนู้นไม่ได้เปิดที นี่ไม่ได้หมุนหัว ให้สุดนะครับ โอ้ ไปได้หลายอยู่ครับ โอเค ถือว่าแจ๋ว นี่หลีหัวสปริงเกอร์ไว้นะ เปิดไม่สุด เปิดได้ครึ่งเดียวเองฮะ ได้หลายหัวครับ งั้นแค่นี้ก่อนนะครับ โอเค แจ๋ว เมื่อกี้เราหยุดเข้าไปตรง รอยต่อระหว่างสวนยางกับ ลำไยนะครับ ตอนนี้ก็ มาเปิด วาล์ว จุดที่สูงที่สุด นะฮะ ก็น้ำมาได้อยู่ครับ ก็โออยู่นะฮะไม่ได้เร่ง มากเร่งนิดเดียว เพราะว่าน้ำขนาดนี้ก็พอครับ ก็ตอนนี้ก็เปิด หกวาล์ว แต่ไม่รู้กี่หัว <laughs> ยังไม่ได้นับเลย ครับแค่นี้ก่อนนะครับ อิเซกิ ของน้องจักรพันธ์ก็โอเคอยู่นะครับ สามสิบสองแรง ปั๊ม TAKI สามนิ้ว คูณสามนิ้วขยายสิบออกสี่ครับ แจ๋ว แค่นี้ก่อนครับผม